ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมตอนนี้อยู่เกม Stickman Hero All Star นะครับผมเกมนี้เขาเคยเล่นบ่อยมากเกมนี้ <laughs> ผมไม่โหนดขาวเลยเนี่ย โอ้โหต้องมานั่งสุ่ม หนวดขาวนะครับ ตัว10ใบ บอกเลยว่าใครไม่จะสุ่มได้วะ10ใบแล้วมันก็จะได้แต่ละใบนะโคตรลำบาก นี่ขนาดผมมีเงินมากเยอะขนาดนี้ผมยังสุ่มไม่ได้นะคนที่แบบสายฟรีอะไรเงี้ยไม่ได้โปรอะไรเงี้ย มันจะได้กี่โมงเนี่ยไอ้หมวดขาวเนี่ยผมอยากได้มากเลย โอ้โห โคตรขาดทุนอะหมุน5,000ได้มา1,000เจริญพร เฮ้ยไม่ได้ โอเคไม่เอาละไม่ได้ก็ไม่เอาละ ท้อละสุ่มหมุนจนท้อละ โอเคใครไม่เคยเล่นเกมนี้นะผมเกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้อนิเมะนะผมมีหลายๆอยู่3เรื่องวันพีซนารูโตะแล้วก็ดราก้อนบอลนะครับผมเนี่ยดราก้อนบอลนารูโตะ แล้วก็วันพีซที่เราเห็นเมื่อกี้หนวดขาวเนาะ ชอบมากเลยเกมนี้เฮ้ยเพนอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นเพน ไอโอเปโตะเฮ้ยเพนเมื่อกี้อยู่ไหนวะ โหเพนมันนะเพนเอาเพนมาดิ เอาเพนมาจัดเลยดิ สามารถเปิดกล่องได้เพื่อหาชิ้นส่วนเพนใช่ไหม เพนเพนเพนเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ไม่เห็นมีเพนเลย เนี่ยต้องมานั่งเปิดกล่องไงคนดูมันก่อนจะลำบาก นี่ขนาดโปรยังลำบากเฮ้ยได้มาก็เพนหนึ่งอันเมื่อกี้ใช่ปะ นี่ไงเพน70อุ้ยเยอะมากเลย70เลยเหรอ เนี่ยล่ะไปดิพอเรากดไปเรื่อยมันจะเป็นการอัพตัวไปเรื่อยเนี่ยตรงนี้ไหม แล้วมัน70ไปเหรอโอ้เยอะเลย โอ้ค้างค้างค้างเนี่ยต้องใช้ไอ้เจ้าตัวระดับ S เนี่ย กดได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ด้วย มันจะแบบอัปเกรดไปเรื่อยแล้วมันจะเปลี่ยนร่างไปเรื่อยนะโคตรดีชอบมากเลยเกมนี้นะใครที่เป็นแฟนนารูโตะแฟนการ์ตูนแหละ น่าชอบนะผมชอบมากเลย แล้วเราจะเอาไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวทองนั้นมาจากไหนวะ น่าจะสีเนี่ย แชงคูด ได้เพลงมาอีกแล้ว ซึ่งมันจะอัพต่อมาได้นะถ้าเราไม่ได้ข้ามขีดจำกัดนะ evolution นะ ต้อง evolution ไปด้วยไปก่อนนะครับถึงเราจะสามารถอัพต่อได้นะไปก่อน โอ้ย อัพจนค้างเอฟเฟกต์ไม่อลังการเนี่ยไหมเราต้องอัพมันต้องแบบต้องไปหาเนี่ยตัวนี้มาอัพ evolution มันจะเปลี่ยนร่างเราก็จะมาอัพเกรดได้ต่อแต่ไม่เป็นไรผมเล่นร่างนี้ก็ได้นะร่างที่ยังไม่ตายใช่ไหม มาเราจะจัดกันเลยดีกว่านะครับผม เป็นเล่นเป็นด่านนะมันมีโหมดอื่นไหมวะ <laughs> โหมดทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ยนี่ combo starter pack กดได้ไหมไม่ใช่ใช่โปร มันน่าใช้โปรเติมนะ combo มันไม่มีโหมดอื่นให้เล่นเหรอวะ mission เออนี่ไง arena นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไปครับผม โอ้ต้องเล่นในพวกนี้ก่อน ไปลุย เจอ เพนผมไหมน้อง เลยเพนเอ้ากดเดินไม่ได้อะ เอาอะไรกดเดินไม่ได้วะ เดี๋ยว หมัดเดียวตาย <laughs> ตีทีเดียวตายเลยนะโอ้โหด โอเคก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะผมไปหาโหลดมาเล่นได้แล้วแบบเอาตัวมาอัพเล่นนะครับ ดูร่างใหม่ๆมันนะครับแบบ แฟนการ์ตูน น่าชอบนะครับเกมนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย